สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับพี่โด่งอาจารย์โด่งนะครับ คอนเทนต์ในคราวนี้ นะครับก็น่าจะต่อจากคอนเทนต์ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมอาจจะแปะไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ คอนเทนต์ในคราวนี้คือ ห้องทำงานของหัวหน้า เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง นะครับคอนเทนต์ในคราวนี้เนี่ย ครั้งนี้เนี่ยนะครับมันเหมาะสำหรับตัวแทนนะครับ เหมาะสำหรับตัวแทนทุกคนแล้วก็เหมาะสำหรับหัวหน้าทุกคนด้วยนะครับ ที่เป็นผู้ชักชวนตัวแทนให้เข้ามาร่วมงาน ให้เข้ามา เปิดโอกาสให้กับสิ่งที่ดีๆกับชีวิตที่จะสร้างอนาคตสร้างชีวิตในธุรกิจหรือในงานการเป็นตัวแทนประกันชีวิต เหตุการณ์นี้เกิดกับกับผมเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว ฟังดูเหมือนคนแก่เล่าความหลังนะครับ แต่มันก็ยังคงใช้ได้ในวันนี้ปี สองห้าหกห้า นะครับ ครับ อีกครั้งนะครับ ห้องทำงานของหัวหน้าหรือสำนักงานของหัวหน้านะครับ เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง ของตัวแทนนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงประสบการณ์ผมมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ นะครับ มันสำคัญมากเลยนะครับ ก็เพราะว่า ตัวแทนเนี่ยนะครับ ต้อง เปิดโอกาสให้กับตัวเองและมาใช้ชีวิต ในการทำงาน ขายประกัน นะครับ และโดยเนเจอร์ของงานขายประกันนั้นนะครับเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย โดยเฉพาะอุปสรรคในด้านของความรู้สึก นะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านั้นแล้วว่านะครับความผิดหวัง ความขายไม่ได้ ความท้อแท้มันเกิดขึ้นตลอดเวลาบนเส้นทางของการเป็นตัวแทนประกันชีวิต นะครับดังนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งหนึ่ง ในตลอดชีวิตของการทำงานเป็นตัวแทนประกันชีวิต ก็คือ ออฟฟิศหรือห้องทำงานของหัวหน้านั่นเอง ในคลิปที่แล้วผมได้พูดไปว่า บ้านของตัวแทน ควรจะอยู่ไม่ไกลจาก ออฟฟิศหรือที่ทำงานของหัวหน้าหน่วย นะครับที่ผมให้ไว้แล้วว่าควรอยู่ในระยะเวลาในการเดินทางโดยถัวเฉลี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะอยู่ต่างจังหวัดอีสานเชียงใหม่เชียงเหนือ นะครับหรือคุณจะอยู่กรุงเทพหรืออยู่ใต้นะครับโดยค่าเฉลี่ยเนี่ยก็ควรจะใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงในการเดินทางมาที่ออฟฟิศของหัวหน้า <coughs> หรือห้องทำงานของหัวหน้า แต่ในคอนเทนต์เนี่ยนะครับห้องทำงานของหัวหน้าเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง ในบรรยากาศของการทำงานเนี่ยนะครับ ผมเล่าจากประสบการณ์ผม นะผมเป็นหัวหน้าอยู่เนี่ยนะครับ บางทีตัวแทน <coughs> นะครับ เอ่อ ผ่านไปผ่านมา ออฟฟิศผมนะครับ บางทีก็ คิดถึง คิดถึงหัวหน้า คิดถึงที่ทำงานของหัวหน้านะครับ บางทีไม่ได้มีธุระอะไรครับ แต่อยากจะมานั่ง อยากจะมาเยี่ยมหัวหน้า หรืออยากจะมานั่งคุยกับเลขาของหัวหน้าก็ตามนะครับ อยากจะมาทำอะไรบางอย่างเพื่อสร้างบรรยากาศในการทำงานนะครับ บางทีก็มาหา ผมที่ออฟฟิศที่ทำงาน แล้วก็มานั่งพูดคุยกัน นะครับ มาเยี่ยมเยียนกันนะฮะ แล้วก็มาเติมกำลังใจนะครับ เติมความรู้สึกที่อบอุ่น นะครับ เติมความรู้สึกที่ดีๆนะครับ เติมพลังใจกับหัวหน้าหรือกับบรรยากาศของห้องทำงานของหัวหน้า นะครับ ส่วนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะครับ อย่างที่ผมบอกในคอนเทนต์นี้นะครับ ห้องทำงานของหัวหน้าเหมือนบ้านหลังที่สอง นะครับ บ้านหลังแรกคือบ้านที่คุณอยู่ บ้านหลังที่สองก็คือห้องทำงานหรือออฟฟิศของหัวหน้า ที่คุณสามารถที่จะมา เติมกำลังใจ หรือมาหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือมาขอกำลังใจจากหัวหน้า หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานที่เป็นตัวแทนด้วยกันที่ห้องทำงานของหัวหน้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสารพันร้อยแปดพันประการนะครับ ในงานนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมา ที่บ้านหลังที่สองที่อบอุ่นของการทำงาน ของห้องทำงานของหัวหน้า และการได้รับกำลังใจจากหัวหน้านะครับ ไม่มีอะไรคิดไม่ออกบอกไม่ถูก บางทีก็มาเริ่มต้นตั้งต้น บางทีไม่รู้จะไปขายใคร บางทีไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้ละ ฉันขอมาตั้งต้น มาเริ่มทำงานตอนเช้าที่ห้องทำงานของหัวหน้าก่อน เพราะแค่มาถึงก็ได้บรรยากาศแล้ว ได้บรรยากาศของการทำงาน ได้บรรยากาศของ น้ำจิตน้ำใจ ความรัก ความอบอุ่นที่ได้จาก สถานที่แห่งนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากตัวแทนทุกคน และอยากจะฝากหัวหน้าทุกคนนะครับ จงทำทุกวิถีทางที่ให้ห้องทำงานของคุณ เป็นบ้านหลังที่สองที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา ความอบอุ่น และความกำลังใจ และพลังใจให้กับ ตัวแทนของคุณ หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์สั้นๆไม่ยาว ห้าถึงหก นาทีนะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย ที่ทำงานนี้ทำธุรกิจนี้ นะครับ อย่าลืมเม้นหน่อยนะครับ เม้นเม้นกันหน่อย คอมเมนต์หน่อยครับนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือแชร์นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ สวัสดีครับ